เทคนิคเลือกกรอบยังไงให้เลนส์ดูบางลงฉบับคนสายตาสั้นค่ะ สวัสดีค่ะปูเป้หมอแว่นตาศาลายาค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมีเทคนิคมาแนะนำสำหรับคนที่สายตาสั้นเยอะๆ จะเลือกกรอบแว่นยังไงให้เลนส์ดูบางลง ไปฟังกันเลยค่ะ อันดับแรกเลยค่ะ การเลือกกรอบแว่นนะคะ กรอบแว่นเนี่ยจะมีอยู่สามลักษณะ ก็คือกรอบเต็ม เสาะร่อง และเจาะน็อต ที่สายตาเยอะๆ แล้วอยากจะทำให้เลนส์ดูบางลง ปูเป้ขอแนะนำการเลือกกรอบแว่นจะเป็นลักษณะของกรอบเต็มค่ะ เพราะกรอบเต็มเนี่ยจะช่วยพรางสันเลนส์ได้ดี ก็จะช่วยหลอกตาให้ดูว่าเลนส์เราเนี่ยบางลงด้วย ต่อมานะคะ ขนาดของกรอบแว่นก็มีส่วนสำคัญค่ะ ขนาดของกรอบแว่นนะคะ ระหว่างคนที่สายตาเท่ากัน กรอบเล็กกับกรอบใหญ่ คนที่เลือกขนาดของกรอบเล็ก เลนส์จะดูบางลงแม้ว่าค่าสายตาเดียวกัน สิ่งสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ ก็คือรูปทรงของตัวกรอบแว่นค่ะ รูปทรงที่แนะนำก็คือทรงรีหรือทรงกลมนะคะ พอเมื่อเทียบกันแล้ว หลังจากการที่ประกอบแว่นออกมา รูปทรงของกรอบแว่น ไม่ว่าจะเป็นทรงกลมหรือทรงรี ประกอบออกมาแล้วเลนส์จะดูบางที่สุด ถ้าเทียบกับรูปทรงของตัวกรอบแว่นทรงอื่นๆค่ะ ครั้งหน้าตัดแว่นอย่าลืมลองนำเทคนิคเหล่านี้ไปใช้งานดูนะคะ เผื่อจะได้กรอบแว่นที่ถูกใจกันค่ะ